ทุกคนมันมีที่พักหนึ่งอะคือบรรยากาศเขาดีมากอะเขาเป็นทุ่งนาสองข้างทางแล้วก็มีถนนตัดอยู่ตรงกลางใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ชม เราตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้าเนาะเราจะมาปั่นจักรยานเล่นแถวนี้ไม่รู้เขาให้เช่าวะนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะน่ารักก็ออกแนวแบบสไตล์ญี่ปุ่น นี่เลย นี่ก็คือโซนลำน้ำมางอุ้ยตรงนี้ไงที่เขามีจักรยานด้วยอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเป็นของที่พักเขานะคะ สวยนะ ที่พักคือ The River นี่เลยทุกคนเส้นนี้เลย feel แบบโอ้ดีมาก ตรงนั้นไปก็จะเป็นลำน้ำมางนะคะ แบบลำน้ำตรงบ่อเกลือเนาะ แล้วนี่ก็คือเหมือนเขาเป็นเขื่อนเนาะ อย่างเงี้ยสวยมาก สะพานศรีอุดมโชคบ้านนาขาหมู่ที่สามแต่เส้นนี้คนไม่ค่อยได้มาถ่ายกันเนาะดูวิวดิโอ้ วิวภูเขา โอ้ยดีอ่ะพอยิ่งเข้ามาลึกยิ่งสวยนะคะ ทุกคนที่พักนี้สวยมากเลยอะดูดิเห็นไหมอ่ะจะเป็นบ้านสไตล์แบบญี่ปุ่นเนาะวิวดีมาก เนี่ยทุกคนวิ่งมาเส้นเนี้ยคือแต่ว่ามันถนนมันจะแคบนะคะแต่คือแบบมุมไหนก็สวยจริงๆอ่ะแต่เส้นเส้นเมื่อกี้นะที่มันอยู่กึ่งกลางอ่ะจะไม่มีเสาไฟแบบนี้นะจะสวยมากเลยเนาะ ทุกคนบรรยากาศดีมากอ่ะ ขนาดเราขับผ่านนะเรายังได้ยินเสียงน้ำไหลเลยอ่ะ แล้วเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะบ่อเกลือธาราเนาะเคยมาพักไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งว้าวรอบนี้หน้าเขียวเลย ในที่พักเราก็มีทุ่งนาเหมือนกันนะ ปีก่อนแล้วเราก็มาตกท้องร่องเขาไปรอบนึง <laughs> แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ที่บ่อเกลือที่นี่มีชื่อว่าเกลือธารารีสอร์ทค่ะ ส่วนตัวเราเคยมาพักไปแล้วรอบนึงนะคะประทับใจตรงที่แบบว่าน้องหมาพักได้ด้วย แล้วที่นี่ก็แบบมีแอร์ด้วยเนาะแล้วก็นี่ริมลำธารแบบนี้เลย ให้ดูวิวหน้าห้องก่อน เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปชมในห้อง อันนั้นนะคะเขาตกปลาอยู่ มีห่วงยางให้เราเอามาเล่นน้ำได้ด้วยเนาะ แล้วก็น้ำน่าเล่นด้วยไปเข้าไปดูในห้องกัน อ่า นี่แล้วค่ะ นี่เห็นไหมหมาพักได้เดี๋ยวไม่เชื่อ นอนโชว์ไปเลย ที่นี่ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะเขาก็จะมีมีแอร์ มีโทรทัศน์ด้วยนี่ก็ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่เป็นแบบน่าจะเป็นแบบแก๊ส แล้วก็วิวบรรยากาศรอบๆของที่พักเขาก็จะมีแบบว่ามีทุ่งนาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เราไปเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมเนาะ ลืมบอกไปว่าที่พักเนี่ยเขาก็จะมีหลายหลังเนาะ แล้วก็มีแบบเต็นท์กระโจมนะคะ ของเราก็จะเป็นแบบบ้านเป็นหลัก มีทั้งฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้เลย มากางเต็นท์ก็ได้นะคะ ตากล้องเรานะคะ พาลูกมาเล่นน้ำค่ะ ตอนบ่ายสองเฮ้ย คาเมลคาเมลคาเมลแบบทำหน้าเซ็งอ่ะ ติดแย่ติดแย่ทำไมกันเนี่ยพ่อลูกอ่ะ อ้าวโอ้ โอ้โอ้ ไม่กลัวแดดกันเลยจ้า อันนี้ก็คือที่พักบ่อเกลือของเรานะคะ ชื่อว่าเกลือธารารีสอร์ทนะคะ นี่เลยก็จะมีลำธารอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้นะคะ เพราะว่าน้ำแบบไม่ได้ไหลแรงอะเนาะเราก็ไม่ลึกด้วย แต่ว่าก็จะติดโขดหินนิดนึง นี่ดูเลยดูตะกล้องเรา เอาไม่ไหลค่ะ ไม่ไหลค่ะ <laughs> ไม่ไหลอะหนักใครอะหนักพ่อหนักลูกมาเลย เล่นน้ำตอนบ่ายสองชิวๆค่ะ ส่วนพี่ข้างหลังเขาก็ตกปลาอยู่นะคะ ทุกคนคือแบบมัน feel ดีมากอะคือใครมาพักที่บ่อเกลือเราแนะนำที่นี่เลยนะคะ ดูดิอ้ายคาเมลขอมือหน่อย <laughs> ไหลไปเลยเฮ้ยหยุดหยุด <laughs> เอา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 ตะกล้องเรานะคะคาเมลเราฟินเลยนะคะคาเมล เมื่อกี้เราก็เข้าไป check out ที่พักเราที่บอกเออเช็คอิน
A few moments later.
เมื่อกี้นะคะ เราก็เข้าไปเช็คอินที่พักเรานะคะ ที่บ่อเกลือเนาะแล้วก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกไปที่ถนนเลขสามนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะคะบอกว่าฝนจะตกประมาณสี่ห้าโมงเย็นมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเจอฝนไหมนะ ถ้าไม่เจอฝนบอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาสวยมากเพราะแดดไม่มีเลยเนาะไปค่ะลุ้นกัน นี่เราเจอไอติมไผ่ทองที่ถนนหมายเลขสาม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหมายเลขสามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบคนไม่เยอะมาก ถ่ายรูปกำลังสวย แค่ฝนไม่ตกก็พอ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกหนึ่งที่พักที่วิวสวยนะคะ ยอดดอยแคมปิ้งค่ะ ที่นี่เขามีเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ ถึงไม่ได้พักเราก็แวะรับประทานอาหารได้ นี่เลย วิวดีมาก พอดีเมื่อกี้รถกระบะบังเนาะ ถ้าไม่บังเราจะเห็นวิวแบบสวยเลยนะ บ้านนี้ก็วิวดีค่ะ บ้านไร่อิ่มอุ่นนะคะ เขาก็จะเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โค้งพับผ้าแล้วนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ ถ่ายรูปกำลังสวยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะแพนไปให้ดูนะคะ ว่าเป็นโค้งประมาณนี้เลย มันต้องลงไปหน่อยทุกคน ลงมาจุดนี้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีที่กั้นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวตรงจุดนี้เลย ตรงเนี้ยมันเดินลงไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะดูเหมือนว่าดินมันจะทรุดนะคะ อย่าเดินไปชิดริมมาก เพราะว่าดินระวังดินมันจะทรุดลงไป เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเป็นโค้งแบบโค้งพับผ้าอย่างนี้เลย วิวสวยมาก แล้วอากาศดีมาก ตอนนี้ก็มีหมอกแบบ อ่อนๆจางๆนะคะ อ่า ถ่ายคาเมลหน่อยแชะ <laughs> บ๊ายบาย แล้ววันนี้เราก็หมูกระทะอีกแล้วค่ะ ทานพร้อมกับบรรยากาศเสียงน้ำไหลแบบนี้เลยนะคะคาเมลดิคาเมลก็ทานอาหารพร้อมเสียงน้ำไหล อุ๊ยแมลง นี้เรามารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เช้านี้ก็ยังตกปล่อยๆ นี่อาหารเช้าเรา ขนมปังก็ข้าวต้มก็มีไข่ คาเมลกินอะไร เมื่อวานเรามาน้ำยังใสอยู่เลยเนาะ แต่พอฝนตกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมน้ำแดงเลย ฝั่งตรงข้ามมีน้องวัวด้วย อันนี้ก็คือในบริเวณที่พักเรานะคะ เห็นไหมมีทุ่งนา แล้วก็เนี่ยหมอกอ่อนๆ สวยมาก ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักนะคะ จะไปหามุมถ่ายรูปตรงที่เมื่อวานเนาะที่เราขับรถผ่านมานะคะ ที่บอกว่ามีวิวทุ่งนาสวยๆ แล้วก็มีถนนเส้นเล็กๆอยู่ตรงกลางนะคะ แมว สดชื่นเปล่าคาเมลฟิน นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดมาตรงนี้แล้วเราอยากปั่นจักรยานแบบไปถ่ายรูปกลางทุ่งนาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราแวะที่บ่อเกลืออินเลิฟได้เลยนะคะเขาก็จะมีร้านอาหารแบบพวกคาเฟ่พวกกาแฟอย่างนี้นะคะเราสามารถอุดหนุนเขาเนาะแล้วก็ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เอาจักรยานไปปั่นฟรีเลยค่ะไม่ต้องเช่านะคะน่ารักมากที่พักนี้ใจดีมาก มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปปั่นจักรยานเล่นกันเฮ้ย <laughs> นี่เลยฟิว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้มันดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็นถนนเส้นรองนะคะใช่ไหมเรามันก็จะไม่ค่อยมีรถผ่านนอกจากชาวบ้านนะคะเขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กันมากกว่าด้วยรถใหญ่ไม่ค่อยได้ผ่านมาเส้นนี้เนาะ เหนื่อยนี่น้องวัวน้องวัวกินหญ้าอยู่น้องวัวคะเห็นไหมเห็นน้องไหมบ๊ายบาย เพื่อนๆคะตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่สะพานตรงที่พักบ่อเกลืออินเลิฟนะคะพนักงานเขาอะน่ารักมากเลยนะขนาดเราไม่ได้มาพักนะคะเขายังแบบยิ้มแย้มต้อนรับเราแบบดีมากเลยค่ะและที่พักเขาก็น่ารักนะคะแล้วก็วิวดีมากแนะนำเลยค่ะที่พักที่นี่ แล้วตรงมุมนี้นะคะเมย์ก็ขยับขึ้นมาจากที่พักบ่อเกลืออินเลิฟนิดนึงนะคะทางที่จะกลับที่พักเราเลยค่ะบ่อเกลือธาราเนี่ยโซนเนี้ยมันสวยมากค่ะมันไม่มีเสาไฟเนาะเราก็แบบมีหุบเขาวิวดีอ่ะทุกคนอยากให้มาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะคือมันแบบดีเลยมันจะอยู่ถนนเส้นรองนะหาคำว่าบ่อเกลืออินเลิฟเอาก็ได้นะคะเช็คอินตรงนั้นก็ได้เนาะมันก็จะพามาถนนเส้นนี้มันก็จะทะลุไปกับบ่อเกลือเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากที่พักนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปสู่บ่อเกลือค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ แค่ห้านาทีเองเนาะ ใกล้ๆกับที่พักเราเลย บ๊ายบาย ดูสิ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านบ่อเกลือแล้วค่ะ ไหนเซเว่น นี่ เซเว่นบ่อเกลืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ในหมู่บ้านเลย อยู่ในหมู่บ้านบ่อเกลือสินเทาเนี่ยเนาะ นี่เลยค่ะ เรามาเมื่อสองปีที่แล้วมันยังไม่มีเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปบ่อเกลือร้อยปีกันค่ะ อุ้ยร้านน่ารักอะร้านน่ารักจัง เราจะไปจอดในที่บ่อเกลือร้อยปีใช่ป่ะ แล้วก็อาจจะมาเดินในหมู่บ้านนิดนึงนะคะ หาซื้ออะไรทาน อุ้ยขนมหวานด้วย อ้าย ครั้งที่เราเราจอดในวัดไง เข้าไปทางข้างทางวัดใช่ป่ะ หรือทางเนี้ยมันเข้าได้ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ แล้วตอนนี้เมย์ก็มาถึงบ่อเกลือโบราณแปดร้อยปีแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้เขายังปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบนบ่อเกลือกัน อันนี้เดินขึ้นบันไดได้นะคะ แต่ห้ามเหยียบบริเวณบนปากบ่อ นี่เลยค่ะ ถ้าปกติช่วงที่เขาเปิดนะคะ เขาก็จะมีให้เราแบบเหมือนนั่งอะไรนะ ที่เขาแบบไอ้เนี่ยเกลือคั่วเกลือใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือเขายังปิดเตาอยู่น่าจะเป็นเพราะช่วงหน้าฝนด้วยค่ะ ใครที่มาช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยหรือหรือว่าช่วงเดือนตุลาแล้วหรือหลังออกพรรษาไปแล้วอะคือบ่อเกลือเขาก็จะเปิดให้คั่วเกลือกัน อันนี้เราก็มาเดินอยู่ในหมู่บ้านบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านเบเกอรี่นี้กัน น่ารัก ร้านน่ารักจัง อันนี้ที่เราสั่งมาก็ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นโกโก้เย็นเนาะ น่าจะชีสเค้กบลูเบอรี่ชีสเค้ก เดี๋ยวเรารีบรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักที่บ้านปันสุขกันพี่แมว พี่แมว เอ๊ะ โกโก้เข้มข้นมาก นี้เป็นชีสเค้ก อืม หอม